ผมผมถามด้วยถามแล้วมันกระทบใจก็
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าโทษผม คือการที่
เราต้องตรงไปตรงมา
การที่คุณหญิงกับพรรคพวก ออกจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มันหมายความว่า โอกาสและอนาคตของคุณหญิงในพรรคเพื่อไทยเนี่ยหมดไปแล้วใช่ไหม
เอ่อณตอนนี้เหรอคะ
เออคือตอนที่ตัดสินใจตอนที่
ตอนที่ออกตอนที่ออกคืออย่างนี้ค่ะตอนที่ออกเนี่ยจริงๆเราก็ไม่อยากที่จะไปพาดพิงอะไรมากนะคะแต่ว่าก็ตอบตาม ข้อเท็จจริงเท่าที่จะไม่ทำให้องค์กรเก่าเขาเสียหายแล้วกันนะคะเพราะดิฉันก็เป็นคนแบบนี้มาตลอด ก็ต้องบอกว่า มันมี การเปลี่ยนนโยบาย
โอเค
จาก ผู้นำสูงสุดนะคะในการที่จะ เปลี่ยนนโยบายในการทำงาน
อือฮึ
เปลี่ยนคนในการทำงาน
อือฮึ
ก็วันนี้คงมีคำตอบชัดละ
โอเค
วันที่ในออกคนยังงงๆอยู่
ค่ะ
อือฮึ
หน่อยรักองค์กรค่ะ
ครับ
เมื่อเขา จะต้องเปลี่ยนคนเขาไม่ได้เดิมเนี่ยบอกว่าให้มืออาชีพเข้ามาทำ
อือฮึ
แต่พอเปลี่ยนนโยบายว่าเอาละไม่ใช่เป็นมืออาชีพละมืออาชีพไม่ต้องทำละ
อือฮึ
มารยาทเราต้องมี
โอเค
และเราต้องไม่เป็นจระเข้ขวางคลองไปทำให้องค์กรเขาเสียหาย
อืม
ครั้งที่แล้วเราเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเรายังอยู่ต่อสมมุตินะสมมุติถ้าเรายังอยู่ต่อเนี่ย
ค่ะ
เรายังจะมีโอกาสเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยไหม
โอ้ ถ้าสมมุติต้องอยู่ต่อ หน่อยคงต้องถอนตัว
โอเค
เพราะว่าเรารู้วัตถุประสงค์แล้ว
อ่าฮะ
ว่าเขา เขาไม่เขาเปลี่ยนจากที่จะเคยตอนที่เรียกพวกเรากลับเข้าไปเนี่ยก็คือบอกว่า อยากจะให้มืออาชีพ
โอเค
มาทางการเมืองเข้ามาให้เป็น ทำพรรคให้เป็น โดยการบริหารด้วยมืออาชีพแล้วกันอย่างนี้แต่พอเขาเปลี่ยนนโยบายเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราต้องมีมารยาทพออาจารย์
อืมโอเคโอเค
ค่ะ
และเราก็จะต้องถอยออกมาเพื่อไม่ให้องค์กรมันเสียหาย